ประเวศ บุ้ง รุ่งเช้า เอกจ้าดำ หมอฟาง ครูหมวย ต๋อย ครูจุ๋ม เคนชิ ฮันนี่ ชาบูกัง อัมพา อ้อย ประกันกับคุณกั๊ก พึ่งน้อย นางบุญรอน เลดี้ปลา ตะวันช็อป ตุ๊กตาหน้าหวาน หยกหยก ส้มโชกุน เปิ้ลสุกัญญา กาเหว่าว แม่ออม โจกะ ต๋อย หมอเฟิร์น บุ้ง ศรีจันทร์ พี่นิด หนึ่งฤทัย รายชื่อเหล่านี้นะคะ เป็นเพื่อนๆที่มาโยนกล่องให้กับห้องแม่ประวานค่ะ บางคนโยนหลายกล่องมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาทำให้ชุมชนในห้องแม่ประวานคึกคักขึ้นเยอะเลย สำหรับน้องใหม่นะคะ ที่เข้ามาไลฟ์สด แล้วคนดูน้อย ให้สู้ๆนะ สู้ๆค่ะ ลุยต่อนะ ในวันที่เราไลฟ์แรกๆ แม่ประวานก็เหมือนกัน คนดูไม่ได้เยอะนะคะ แต่หลังจากที่เราลุยไปได้ระยะหนึ่ง แม่ปานไลฟ์มาวันที่ 27 ธันวาคม จนมาถึงวันนี้นับระยะเวลา 25 วัน วันที่ 25 ถึงมีคนมาโยนกล่องนะคะเพื่อนๆ โยนกล่องสมบัติในห้องเรา จากคนดูแค่ไม่กี่คน ขึ้นมาเป็นหลักสิบ วันที่ 25 ของการไลฟ์ ถ้านับจากวันที่ 1 นะคะ วันที่ 7 จนมาถึงเดี๋ยวนี้ วันที่ 25 เริ่มมีการโยนกล่อง แต่ไม่ได้เป็นกล่องจากเราโยนเองนะ เป็นกล่องจากเพื่อนๆ จากข้างนอก ที่เขาเห็นว่าชุมชนของเราห้องของเรา มีเพื่อนอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะเป็น 30 40 คน 50 คนแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาโยนกล่องให้ บางทีก็เป็นเจ้าของกิจการอย่างหมอฟางนะคะ อย่างหมอเฟิร์นอย่างเงี้ย มาโยน ประกันคุณก้างนี้มาโยนค่ะ เพื่อนเพื่อนที่ ไม่มีทุนทรัพย์นะคะ ไม่มีเงิน ที่จะมาโยนถุงม่วง มาโยนกล่องตลอดทั้งไลฟ์ให้กับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเอาแรงลุยนะเพื่อนๆ เอาแรงลุย แล้วก็ต้องมีวินัยในตัวเองค่ะ ลุยมีวินัยในตัวเองทำสม่ำเสมอ แล้วเพื่อนของเรานะคะ ที่เป็นเพื่อนของเราจริงๆอ่ะ เขาจะเข้ามาสนับสนุนเราเองค่ะ เราลุยให้มันมากพอนะคะ ไม่ใช่ทำวันสองวัน1 อาทิตย์2 อาทิตย์ คนก็ยังดูกระล้อมกระแล้มอยู่ แล้วเราก็เลิกไป แม่ปานเสียดายแทนนะ ตัวแม่ปานเอง ก็ไม่ได้ว่าจะโยนกล่องแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาดูไลฟ์แม่ปานแรกๆ แม่ปานโยนถุงม่วงไม่กี่ครั้งนะคะ โยนกล่องไม่กี่ครั้งเอง ใช่ค่ะ แม่ปานอยากพิสูจน์ว่า การที่คนที่ไม่ได้ มีเงินเยอะๆ แล้วจะมาสายไลฟ์สดแบบนี้ มาแบ่งปันเพื่อนๆแบบนี้ เราทำไปแล้วจะมีคนโยนไหม จะมีคนให้ของขวัญไหม ขอให้เพื่อนๆค่ะ ทำสม่ำเสมอ แม่ปลาพิสูจน์แล้วค่ะ 25 วันมีเพื่อนโยนกล่องให้ วันที่ 26 โยนเพิ่มขึ้น วันที่ 27 มากขึ้น มันทำให้ AI ของ TikTok ดันคนข้างนอกเข้ามาในห้องด้วย ขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ เพื่อนๆเข้ามาดูไลฟ์เราแล้ว มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆด้วยค่ะ แนะนำเขา ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ก็ตามนะคะ แนะนำเขา ด้วยความเมตตา กับเขา พาเขาเปิดกล่องสมบัติ ว่าเปิดยังไง ได้แล้วเขาจะสร้างโปรไฟล์ยังไงเขาโดดเด่น ติดป้ายไฟให้เขาค่ะ ให้เขาเริ่มต้น เข้ามาใน TikTok ด้วยความมั่นใจ เวลาเราให้สิ่งเบสิกแบบนี้ค่ะ ให้พื้นฐานแบบนี้ เขาไม่เคยได้จากห้องไหน แต่เขามาได้จากห้องเราเขาจะประทับใจค่ะ มันดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ว่าหลายคนมองข้าม ตรงนี้สำคัญมากๆเลย จากแม่ปานไลฟ์สดมาเนาะ มาถึงวันนี้วันที่ 27 แม่ปาได้รับคำชมจากเพื่อนๆ ว่า เอาใจใส่ มีการไปคอมเมนต์ในคลิปเขาด้วยนะคะ ตามไปดูช่องเขา ถึงแม้ว่าเราจะดูแค่คลิปเดียวหรือ2คลิป เราไปคอมเมนต์ด้วยความจริงใจของเราค่ะ เราได้ใจ FC เราได้ใจแฟนคลับเราค่ะ นะคะ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คนใหม่เข้ามาแนะนำเขาค่ะ เปิดกล่องยังไง จะส่งเจ๊ส้มยังไง ถ้าเขาพอมีกำลัง แนะนำให้เขาซื้อเหรียญได้ค่ะ ไม่ผิดค่ะนะคะ ไม่ผิด แต่เราจะไม่ได้เป็นการตื้อง้อนะคะ ขอเขา ถ้าเขาเต็มใจให้เราเขาให้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ลุยค่ะ ปีนี้จะเป็นปีทองของเพื่อนทุกคนนะคะ คลิปนี้ยาวสักหน่อยนะ เพราะว่าแม่ปานตั้งใจจะมาขอบคุณเจ้าของ กล่องที่โยนให้กับพวกเราเนาะ คือ มันประทับใจอะ่ะ บอกตรงๆ แม่ปาจะเขียนรายชื่อทุกคนเลยเจ้าของกล่องนะคะ เพื่อนๆที่ขึ้นไลฟ์ใหม่นะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ ใครโยนกล่องให้เราจดรายชื่อเขาไว้นะคะ แล้ว เราก็มาทำคลิปขอบคุณเขาแบบนี้แหละค่ะ เล็กๆ เราไม่มีอะไรจะตอบแทน เรามาขอบคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่า ความจริงใจของเราที่มีให้กับเจ้าของกล่องค่ะ เขาสัมผัสได้นะคะ และเพื่อนๆเหล่านั้นก็พร้อมที่จะสนับสนุนเราเหมือนเดิมนะคะ ไป ได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ แล้วก็ลองไปทำดูค่ะ เพื่อนๆคนไหน มีข้อคิดเห็นแตกต่างจากนี้ไหมคะ เม้นไว้ในคลิปได้เลยนะคะ และแม่ปานก็จะมาอ่านนะคะเพื่อนๆ ไปลุยทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดกันได้เลยค่ะ